โหเอากรรไกรงัดกันอยู่นั่นแหละ มันก็ไม่หาย
หนู น้าน้าขอผ้าเปียก
เป็นไป
ไม่ต้องกลัวค่ะ แต่แม่ต้องคอยยัดสำลีให้กับเขานะ
ค่ะ
ตัดมนมนห้ามตัดซอกเล็บ
แม่จะตัดให้หรอก
หืม แม่หวังดีอยากตัดให้หนูไงลูก แม่อาจจะแบบตัดผิดนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละตัดอย่างนี้ให้เขาตัดมนมน
อืม
หนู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 เบาโทรทัศน์ให้น้าหน่อยค่ะ
โอ้ยหนูเจ็บ
จ้าจ้าเจ็บ พี่เอื้อมรู้ พี่เอื้อมรู้นิดนึงค่ะลูกนิดนึง เพราะว่ามันเกาะของหนูมานานนะลูกเนี่ยพอเอาออกแล้ว
ใช่ใช่ดูดิ ก่อนมาเริ่มเลยเห็นไหม
อืม อืม
ได้หายลูกเอ้ยใส่รองเท้านักเรียนไม่ได้เลยจนครูบอกว่าครูจะตัด <laughs> ครูจะตัดเล็บออก
เออแม่ต้องไปซื้อแผ่นนะคะ ที่มันเป็นแบบแผ่นตาข่ายกันแผลติดอะค่ะแม่
อ๋อ
ซื้อแล้วก็มาปิดตรง
เขาเขาก็ปิดอย่างนั้นแหละเป็นโรงเรียนนะคะ
ที่มันเป็น
ใช่
กันเนื้อปูไอ้กันแผลติดนะ
ที่เป็นตาข่ายอ่ะอ่าอ่า
อ่ะฮะ
เขาจะเขาจะพันของเขาไปโรงเรียนทุกวันไง
ไม่ใช่ค่ะแม่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่อย่างนี้ตาข่ายกันแผลติด
อ๋อ อ๋อ
นี่ค่ะ แม่ใส่ยาแล้วก็ใส่ตัวนี้แปะติด
โอเคค่ะ
แต่ถ้าเกิดแม่ใช้เป็นผ้าก๊อซแม่ไม่มีตาข่ายเนี้ยมันจะติดแผล
อ๋อ อ๋อ โอเค
พอติดแผลมันก็จะทำให้น้องแบบ
เจ็บใช่ไหมคะอ๋อ
เจ็บและเลือดออก ก็พอเราแม่ไปดึงผ้าก๊อซเลือดมันก็ออกอีก มันก็เลยแผลไม่หายสักทีนึง
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะ ร้านขายยาไหม
มีค่ะร้านขายยามี เดี๋ยวนะคะ พี่เอิ้นยังไม่ตัดนะลูก พี่เอิ้นดูก่อน หนูเจ็บตรงนี้เนาะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ข้างในเลยเหรอ
นี้ นี้ ตรงนี้ ก็คือต้องคอยเอาสำลีเข้าไปยัด แล้วก็ใส่ตาข่ายอันนั้นนะ ตาข่ายกันแผลติด
ค่ะ
เนื้อปูดมันจะได้ยุบ หนูทนหน่อยนะคะ แต่ถ้าหนูเจ็บหนูบอกนะ เดี๋ยวพี่เอื้อมผ่อน นิดนึงนะคะ นิดนึงนะลูก อืม นิดเดียวนะคะ โอเค อืม คือของเขาไม่ได้ชิ้นใหญ่เท่าไหร่ แต่เขาว่าเกิดจากแผลมากกว่า หนู หนูเจ็บไหม เจ็บไหม
โล่งโล่งไหมลูก
ไม่รู้ว่าเจ็บอะไร
ไม่รู้เจ็บ
อ่ะ หนูต้องกดเองแล้วหนูจะรู้
ไม่ อ่ะหนูลองบีบดู
อ่ะ หนู หนูลองกดเอง
มือมือบีบตรงอย่างเงี้ย เล็บมันเจ็บไหม
ไม่เจ็บเล็บแล้วใช่ไหม
ไม่ แค่ไม่เจ็บแผลนั่นแหละมัน
อืม เจ็บแผลเนื้อติ่งของเขาอะน่ะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวค่อย
อยากหายไวๆไปคลินิกก็ได้
ครับ
ไปเขาจ่ายยา แล้วก็ทายา แล้วก็ก็หาย
คลินิกเหรอคะ
ค่ะ